สวัสดีค่ะ มาพบกับเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำโกโก้ลาวาค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงโกโก้นะคะ วันนี้ใช้เป็นโกโก้ยี่ห้อดัทค่ะ มีน้ำร้อน นมข้นหวาน แล้วก็นมสดรสจืดค่ะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ตวงผงโกโก้นะคะ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำร้อน 5 ml ค่ะ นมข้นหวานค่ะ 30 ml นะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คนให้โกโก้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เป็นเหลวๆค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นก็เตรียมน้ำแข็งนะคะ แก้วใช้เป็นแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เทนมสดลงไปเลยค่ะ นมสดใช้ 120 ml นะคะ ตามด้วยโกโก้ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกโก้ลาวาแก้ว16ออนซ์ของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ